นายสมพงษ์มหาวังนายอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้อนุมัติออกบัตรประจำตัวประชาชนให้กับนางสาวเตือนเมืองนาราษฎรอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 264 หมู่ที่ 4 ตำบลท่าด้วง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งสาเหตุที่นางสาวเตือนไม่มีบัตรประชาชนเนื่องจากอยู่ห่างไกลความเจริญและพ่อแม่สมัยก่อนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าวทำให้ไม่ได้รับสิทธิและสวัสดิการต่างๆของรัฐ ซึ่งนายสมพงษ์มหาวังนายอำเภอหนองไผ่กล่าวว่าในปัจจุบันยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีบัตรประชาชนกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆซึ่งได้พยายามให้กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้นำในพื้นที่ช่วยเหลือประสานให้คนกลุ่มนี้ได้เข้าถึงสิทธิการมีบัตรประชาชนเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสาเหตุของการไม่มีสิทธิ์ไม่มีบัตรประชาชนแตกต่างกันไปบางคนออกจากบ้านมานานและไม่ได้ต่ออายุบัตรประชาชนจนข้อมูลทะเบียนราษฎร์ขาดหายบางคนพ่อแม่ไม่ได้แจ้งเกิดซึ่งการขอทำบัตรประชาชนสำหรับคนกลุ่มนี้ยังเป็นเรื่องยุ่งยากเพราะบางคนไม่มีหลักฐานใดๆเพื่อยืนยันสถานะคนไทยทั้งที่เกิดและอยู่ในประเทศไทย
กรณีอย่างนางเตือนเมืองนาอยู่ห่างไกลความเจริญ สองพ่อแม่ หนึ่งเป็น ไม่ได้ดูลูกลูก เกิดมาไม่สมประกอบนะคะ และอยู่ในป่านะคะ สมัยนั้น ทางท่าด้วงทุรกันดาร อยู่ เดินทางไปก็เพราะลำบากมาก ที่ผ่านมานะคะ ทางหมู่บ้านทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านก็ช่วยดำเนินการให้แต่ก็ไม่ ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมา ได้มาพบกับนายอำเภอคนใหม่คือนายสมพงษ์พยาวังนะคะ อันนี้ท่านติดตามด้วยตัวเองนะคะ แค่ได้ยินชาวบ้านปรึกษาเล็กน้อย ท่านก็ติดตามด้วยตัวเองไม่ว่าจะลำบากขนาดไหน ท่านก็เดินทางไปสำรวจ ในตำบลท่าด้วงนะคะ
การไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญหนึ่งที่ท่านธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองได้มอบแนวทางการปฏิบัติงานให้กับ อำเภอซึ่งเป็น ผู้ปฏิบัติงานในส่วนภูมิภาค เพราะฉะนั้น ผมถือว่าการมีชื่อในทะเบียนบ้านเป็นพื้นฐานของมนุษย์เราเลย โดยเฉพาะคนไทยนะครับ ว่าทุกคนจะต้องเกิดมาจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้าน และเมื่อถึงวัยที่ต้องมีบัตรก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงสิทธิ ของตัวเองนะครับ หลังจากได้มาดำรงตำแหน่งที่หนองไผ่ ก็ได้นำ เรื่องนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านได้แจ้งว่าให้สำรวจในบ้านตัวเองว่ามีคนที่มีปัญหาทางด้านทะเบียนอยู่หรือเปล่านั้นไอ้กรณียากๆอย่างเช่นกรณีนางสาวเตือนเนี้ย ถือว่าเป็น กรณีที่ ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่ยังมีญาติมีเครือญาติมีหลักฐานทางทะเบียนถือว่าการอนุมัติเพิ่มชื่อ ไม่ยากนักนะครับ
ศักดิ์ชัย วัชระนิปกรณ์ รายงาน